สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมเป็นธาตุไฟ เจ้าชะตาตัวตนเนี่ยนะคะ เป็นไพ่พระเลยนะคะ ต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในจารีตประเพณีและเป็นคนที่ใฝ่ธรรมะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคุณจะเป็นคนที่สอนธรรมะ ค้นพบสัจธรรม และนำมาบอกกล่าวให้กับคนเบื้องหลังเนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับธรรมะ และทำให้คนเนี่ยฟัง ทำให้คนเนี่ยหันมาเห็น มาสำรวจตัวเอง มาดูตัวเอง รู้สึกว่า เอ้ยฟังแล้วมันใช่อะ มันถูกอะ คนนี้จะต้องเป็นในลักษณะนี้ แล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าเออเนี่ยตอนนี้ฉันก็ปฏิบัติธรรมต้องมาดูอดีตด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้สี่ถ้วย เขาบอกว่า คือเขาต้องรออะไรสักอย่างนะ คนคนนี้รอนานมาก ไอ้ผลที่เข้ามากระทบเนี่ย ทำไมมันยังไม่มาสักทีอะ คุณได้เจอม้าเพกาซัสเนี่ย ยังไง ยังไงคุณก็ได้เจอสิ่งมหัศจรรย์กับตัวคุณแน่นอน ณ เวลาเนี้ยในช่วงเดือนพฤศจิกาไพ่ออร่าออกเนี่ย คุณอาจจะเจอสิ่งมหัศจรรย์แล้วก็ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่ารอมานานมากเกินไปแล้วนี่มันแค่ผลกระทบก็หมายถึงว่าก็คอยกังวลนะนะ ว่าเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะมาสักที ฉันคอยมานานแล้วนะ ฉันรอมานานแล้วนะ มันถึงหรือยัง มันได้เวลาหรือยัง ต้องเข้าใจนะ การรอคอยอะนะ ถ้ามันถึงซะเราก็ไม่ต้องรอคอยใช่ไหม แต่นี่มันยังไม่ถึงไง เราก็จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่อ่ะ อีกนานไหมอ่ะ มันถึงจะสำเร็จอ่ะ รอคอยคนรัก บางคนก็รอคอยการได้กลับไปเจอกัน หรือว่าบางคนก็รอคอยว่า เออ เมื่อไหร่จะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา รอคอยนานอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่ารอคอยนาน หรือรอคอยจากคนแดนไกล ก็ได้เช่นกัน หมายถึงไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้หมดเลย ก็รอคอยเพื่อที่จะเจอกันหรือรอคอยทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะ หรือรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันมีความหมายอะนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ เขาได้หนึ่งถ้วย มันมีความปิติมากเลยอะ มีความยินดีมากเลยอะ ในเรื่องของความงาม ความคิดดีๆ จุดเริ่มต้นดีๆ แล้วมันมีพลังอันสดใสเนี่ย ไพ่กองนี้นะคะ ที่เราเปิดมาเนี่ย รับถึงความเย็นได้เลยนะคะ ความเย็นอะ ความสบายใจ ความชุ่มชื้น ความเย็นนะคะ ธรรมชาติมากๆอะ ที่มันสวยงามมากๆ ที่มันดีมากๆอะนะคะ สดชื่นมากๆเลย มันมีสิ่งดีๆ คุณถามเราว่า ไอ้การทำบุญของคุณเนี่ย มันถึงอะไรต่อมีอะไรไหม ถึงเจ้ากรรมนายเวรไหม ถึงบรรพบุรุษไหม เราบอกได้เลยนะว่ามันถึง มันถึงหมดเลย มันถึงทุกคนเลยนะคะ ไม่มีคนไหนที่ไม่ได้รับบุญกุศลคุณเลยนะ เราต้องบอกนะ ชาวราศีธนูท่านนี้นะ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานมากๆ สิบถึงยี่สิบ ปีนะคะ เป็น The Fool คนคนนี้ใช้ชีวิตอย่าง โลดโผนมาก ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นน่ะ ฉันสนใจในความคิดของฉัน และฉันไปได้ ฉันจะไปถูก คือไม่ใช่เขาไม่พลาดนะ เขาพลาดนะ แต่เขาไปด้วยความมั่นใจว่าฉันสามารถไปได้ เขาจะต้องผ่านประสบการณ์ โอ้โห แต่เขาก็รอดทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสิวน่าขวานนะคะ เขาไม่ได้กลัวเลยนะ ต้องบอกเลยว่าไม่กลัวเลยอ่ะ สู้มันทุกเรื่องเลย สู้มันด้วยปัญญา ก็มันก็แค่นี้ มันจะมีอะไรอ่ะ ใช่ป่ะถ้าเกิดมันไปไม่ได้ก็นั่งพักสักเดี๋ยวนึง จะเป็นไรไปอ่ะ โลดโผนอ่ะ โลดโผนแล้วไม่กลัวตายด้วย ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ฉันจะไป ฉันจะทำ ฉันทำได้อย่างเงี้ย เก่งมากเลยนะ เราต้องบอกว่าเก่งนะ เก่งในความอดทน เก่งในการที่สู้ไม่ถอย อุปสรรคมีไว้ให้เขาก้าวผ่านเพื่อเป็นประสบการณ์ในวันข้างหน้า สุดยอดเลยนะ <laughs> คุณรอดมาได้ไงคะเนี่ย ต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะ เขาได้แปดเหรียญ สามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย จะต้องมุทำงานมากมากเลยนะคะ ทำงานอย่างหนัก ใส่ใจมันลงไปอ่ะ ใส่รายละเอียด ใส่นู่นใส่นี่คือทำตลอดเลย ทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ทำอย่างวิจิตรบรรจงมากๆเลยนะคะ การงานที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยใจ เขาทำด้วยความมุ่งมั่นและความมานะพยายามของเขาไงคะ ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยได้หกไม้เท้า โอ้โห ราศีธนูคุณได้สักทีนะคะ ม้าเพกาซัสมายังไงคุณก็ได้รู้สึกสมปรารถนาเพราะมันได้หกไม้เท้าขึ้นมา อะไรก็แล้วแต่เก่าๆที่คุณเคยทำไว้ คุณจะได้ชัยชนะมันกลับคืนมา จะมีคนแบบชื่นชมชัยชนะสำหรับคุณแล้วกัน อะไรที่คุณเคยแพ้โดนใส่ไฟโดนใส่ความหรือว่าโดนทำให้เข้าใจผิดมันไม่เคยได้สมหวังคุณอะคุณจะกลับมาเป็นผู้ชนะทั้งหมดทั้งทั้งที่เมื่อก่อนคุณก็เป็นแบบนี้แหละ แต่คนจะไม่เห็นคุณว่าคุณเป็น แต่ปัจจุบันเนี่ยคลิปนี้ออกไปคนจะมองเห็นว่าอ้าวนี่เขาเป็นคนดีนี่นี่เขาเป็นคนจริงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดเผยในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องชัยชนะจะอยู่กับคุณไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณได้กระทำไว้แล้วโดนคนกลั่นแกล้งโดนคนปิดบังหรือว่าโดนคนทำอะไรที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามด้วยคำพูดด้วยวาจาที่แบบว่าไม่ต้องไปบอกหรอกนะว่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้เงี้ยเอาไว้เงี้ยเหมือนกับก็คือแขวนมันไปเลยจะอดตายก็ช่างสุดท้ายเป็นไงคะ บอกแล้วไงฮะน้ำแข็งมันต้องละลายสักวันหนึ่งอะแล้ววันนั้นก็มาถึงใช่ไหมคะชาวราศีธนูก็บอกแล้วถ้าคุณทำความดีมาคุณไม่ต้องกลัว เอฟ ซี ล่าอย่ากลัวนะคะถ้าวันนี้คุณลำบากคุณตกทุกข์ได้ยากเนี่ยค่ะราศีธนูท่านเนี้ยเขาปฏิบัติธรรมเขาดูใช้ประสบการณ์ของเขาเองเนี่ยมาสอนปัจจุบันต่อไปนะคะปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเขาได้เจ็ดถ้วยดูด้วยว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอารมณ์มันก็ไม่เท่ากันความอยากได้ใครดีมันก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยแต่ละคนก็อยากได้ไอ้นั่นแต่ละคนก็อยากได้ไอ้นี่แล้วฉันจะเลือกถูกไหมเนี่ยมันอยากได้อะไรกันนักกันหนาแล้วฉันจะทำยังไงเขาก็เลยบอกมาว่าแนวทางแก้ไขได้พระราชาถือถ้วยนะคะความอยากได้ใครดีของมนุษย์เนี่ยมันมีทั่วไปต้องให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างและยอมรับกับ ข้อจำกัดของคนอื่นนั้นได้ด้วย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเอื้ออาทรต่อคนอื่นและเมตตากับคนพวกนี้ด้วย สงสัยก็จะถามนู่นถามนี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่เขาอยากจะแก้ไขก็คือว่าทำไมถึงอยากรู้กันไปหมดก็ให้ไปแล้วบอกไปแล้วทำไมถึงยังไม่เข้าใจก็บอกอย่างละเอียดนะ แต่อย่าลืมนะคะ บัวที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะคะ มีหลายเหล่าใช่ไหมคะ อยู่ที่เหล่านั้นจะอยู่เหล่าไหนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราเจอบัวปิ่มน้ำก็ง่ายหน่อยใช่ไหมคะ เจอบัวพ้นน้ำก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเจอบัวใต้ตมล่ะคะ เราจะหยุดไหมคะ ต้องถามอย่างนี้ ตามคำขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะ คนที่เราสามารถที่จะโปรดได้ ส่วนคนที่เรายังโปรดไม่ได้ใช่บอกว่าจะโปรดไม่ได้ ต้องให้ใจเย็นใจร่มแล้วก็ใจกว้างๆ ยอมรับกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าใครสงสัยหรือว่าต้องการใดๆก็ตาม ให้เราเอาความรู้ที่เราได้มีประสบการณ์มาเนี่ยนำมาใช้แล้วนำมาแจกจ่ายให้แต่ละบุคคลได้เท่าเทียมกัน หรือ แก้ไขปัญหานั้นๆได้ด้วยธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ อันนี้ก็อยากรู้กันมากมายหลายเรื่องเหลือเกินเนี่ย โอ้โห แล้วจะไปตอบยังไง แล้วจะบอกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าให้ตั้งจิตให้ดี แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่อะ เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็แค่เจ็ดถ้วยเอง คุณเป็นเดอะฟูลผ่านมาทั่วไป โอ้โห เรียกว่าประสบการณ์คุณเนี่ยมันมากกว่าเจ็ดถ้วยแล้ว เอางี้แล้วกันเนาะ คุณจะรู้นะคะว่าอันนี้ไม่ใช่และปลอมและ ขอให้แค่ว่าคุณตั้งจิตให้ดีแล้วคุณตั้งใจทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มันยิ่งใหญ่นะ เราต้องบอกก่อนเปิดไพ่มาเนี่ย เมืองไทยเรามีแบบนี้นะคะ เราดีใจจริงๆเลย ธรรมะของพุทธองค์ ซึ่งทุกคนรู้ได้โดยเฉพาะตนนะคะ คนที่ไม่ได้เคยเข้ามาก็จะดูถูกดูแคลนใช่ไหมคะ แต่เมื่อคนไหนนะคะ ได้ลองศึกษาในพระธรรมคำสอนของพุทธองค์ หรือว่านิทานก็ได้ค่ะ มันจะทำให้ปัญญาเราเกิดนะคะ การฟังธรรมะเนี่ย ไม่ใช่การฟังธรรมะแล้ว เหมือนเพลงป๊อปนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคนละเรื่อง อันนั้นเราได้ความรื่นเริง คุณต้องเข้าใจก่อน แต่การฟังธรรมะเนี่ย เพื่อให้เรามีสติ เฮ้ย เราไม่ทำอันนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย อันนี้ผิดนี่ว่ะ เฮ้ย อันนี้ตกนรกนี่ว่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกการฟังธรรมะ โดยการมีสติ โดยการเรียกกิริยาอันสำรวมนะคะ การปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมนำจิตเพื่อหลุดพ้นกิเลสต่างๆ อันดับแรกคือการแก้กิเลสในตัวเราก่อน กิเลสเนี่ยหมายถึงความอยากได้ใครดี อารมณ์ที่มันแบบ โอ้โห ต้องเอาให้ได้ จะหัวเราะก็กากกากไปเลย ซึ่งไร้มารยาท ถูกไหมฮะ ต่อหน้าคนเราไม่ได้มาให้คุณเสแสร้งใส่หน้ากาก แต่ให้นำหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ แล้วคุณจะเห็นว่าคนเนี้ยเป็นอย่างนี้จะต้องแก้ไขเขายังไง แบบนี้ค่ะ มันไม่จำเป็นต้องมาเล่นตลกนะคะ ไม่จำเป็น แค่เรารู้สึกว่าจะทำยังไงให้คนเนี้ยเขามีจริตแบบนี้ใช่ไหมคะ เราแก้เป็นคนๆไป ใครไม่ฟังไม่ว่าค่ะ วันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องมาฟัง แต่คนที่ฟังมีไงคะ เราเอาคนที่ฟังนะคะ คนที่ฟังเราแล้วแทรกธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงไปในนั้นนะคะ เมื่อคุณแทรกลงไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าเฮ้ย ธรรมะของพุทธเจ้าเมื่อเราใส่จิตเราลงไปนะ จิตของเราต้องน้อมในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนว่าท่านตรัสมาไว้เนี่ย แล้วคุณพิสูจน์แล้วมันจริงอ่ะ มันใช่อ่ะ มันถูกอ่ะ แล้วคุณไปท้าเลยว่าอ่ะน้อง ถ้าน้อง ทำข้อนี้แล้วน้องไม่ได้นะพี่ให้มาอย่างนี้อย่างนี้เลยแต่นั่นหมายถึงว่าเขาต้องเป็นคนจริงแล้วเขาต้องพร้อมไม่ใช่เป็นโอ้โหพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ไม่ใช่นะคุณต้องดูคุณต้องเลือกด้วยว่าเขาเป็นบัวเหล่าไหนเพราะฉะนั้นโอ้โหบัวใต้ตมแล้วคุณจะไปโปรดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ป่ะเราก็ต้องดูด้วยเพราะว่าอันนี้ก็รอไปก่อนรอให้คนในบ้านเขาแหละไปโปรดเขาเองเพราะเราเป็นคนอื่นน่ะคนเรามันชอบฟังเพลงไม่เหมือนกันเอางี้แล้วกันนะคะจะให้เขามาฟังเพลงสไตล์เดียวกับเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนเนี้ยเขาชอบฟังเพลงอะไรและเพลงอย่างเงี้ยโน้ตอย่างเงี้ยมันไปช่วยบำบัดอะไรในใจเขาหรือบำบัดสมองหรือมันไปกระตุ้นอะไรตรงไหนเราต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะคะถ้าเราเข้าใจเราจะบอกเขาเนี่ยมันจะง่ายผลดีอยู่กับใครอยู่กับตัวคุณเองไม่ใช่ออร่าออร่าแค่มาบอกเฉยๆว่าเฮ้ยมันมีแนวทางนี้ฉันเคยเห็นมานะว่ามันมีทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่สามทางที่สี่นะคุณเลือกเอาเลยว่าคุณทำอะไรได้บ้างมันไม่จำเป็นต้องไปทำตามกระแสอะไรให้มันกลายเป็นแบบสายน้ำอะที่พัดมานะมันก็พัดไปเราไม่มีหลักไงฮะเราต้องมีหลักก่อนหลักนะมันสำคัญที่เราบอกไงฮะหลักมันอยู่ตรงไหนคุณหาหลักมันให้เจอแล้วคุณปักมันให้แน่นสอนธรรมะใช่ไหมคุณก็ต้องรู้หลักของธรรมะคืออะไรคือสติสมาธิปัญญาใช่ไหมคุณจะทำยังไงให้คนพวกนี้เกิดปัญญาสติสมาธิและละกิเลสได้เมื่อหลังจากทำตรงนี้เสร็จแล้วคุณจะไปเอารายละเอียดต่างๆมาใส่มันก็ไม่เสียหายเพราะหลักคุณปักลงไปแน่นแล้วคุณก็จะแตกกิ่งก้านสาขาเป็นผลไม้ลดเลิศคือคนที่เขายังไม่เข้าถึงธรรมะเนี่ยไม่ใช่เขาจะเข้าไม่ถึงนะเขาเข้าถึงแล้วเขาอาจจะเป็นผลไม้เลิศรส ผลหนึ่งก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจให้คนคนนี้เป็นเลยอะแต่ทำไมเขาไปถึงขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะคะมีอยู่กับทุกคนแค่คุณใฝ่รู้แล้วก็ตั้งหลักมันให้ถูกเท่านั้นเองนะคะต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจหนึ่งเหรียญการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วมองไปให้ไกลและแบ่งปันมันออกไปแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมเนี่ยจะบังเกิดจริงๆนะคะอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเข้าใจธรรมะแล้วแต่นะคะว่าใครนับถือศาสนาไหนเขาก็จะไปเข้าใจในศาสนาของเขาเพราะทุกศาสนาเนี่ยจะสอนให้คนเป็นคนดีนะคะเขาก็จะกระจายกันออกไปเนี่ยค่ะขึ้นอีกละไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าการดำรงชีพของประชาชนทั่วไปแล้วก็เรื่องของพุทธศาสนานะคะจะเจริญรุ่งเรืองแต่ละศาสนาก็จะไปดูแลกันเองนะคะในเรื่องของความเชื่อของเขานะความเชื่อของเขาก็จะต้องมีหลักของความเป็นจริงนะคะไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ไม่ได้อย่างนี้ไม่มีนะคะในศาสนาจะมีใบสรุปเนี่ยเขาได้ห้าไม้เท้าเขาบอกโอ้โหฉันจะต้องอยู่ในสังเวียนอย่างนี้เหรอออร่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้เหรอฉันต้องทำเนี่ยใช่ค่ะทำให้คนเนี่ยได้ตื่นทำให้คนเนี่ยได้รู้แต่เราอยู่ตรงกลางได้เราทำได้หมดอะค่ะเพื่อเงินเอาเราก็ต้องเลี้ยงชีพใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีชื่อเสียงพอสมควรคนมันถึงจะได้เดินตามคนมันถึงจะได้ฟังเอ้ยตาสีตาสามาพูดใครจะฟังอะถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีฐานให้มั่นคงขึ้นไปพอฐานมั่นคงขึ้นไปแล้วเป็นไงฮะพูดอะไรแล้วคุณทำอะไรก็คุณเป็นคนดีไงฮะคือประชาชนโดยทั่วไปก็ฟังกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเฮ้ยคนเนี้ยเขาก็เป็นแค่ เป็นเมล็ดถั่วเมล็ดหนึ่งอะแต่วันนี้ต้นเขาโตเบ้อเร่อเลยอะต้นเขาโตใหญ่โตมากเลยแบ่งผลด้วยอะแล้วชาวบ้านหลายๆคนจะไม่อยากเป็นถั่วเขียวต้นโตนั้นเหรอคะใช่ไหมเพื่อที่จะแบ่งกันไปอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะมันเป็นการให้เห็นให้ชัดว่าอะไรมันคืออะไรก็เลยได้ห้าไม้เท้าว่าเขาคนนี้จะต้องต่อสู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกับคู่แข่งขันของเขาแหละก็ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ต่อสู้ไปกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาแล้วก็ต่อสู้เพื่ออำนาจและเงินเนี่ยไม่ได้หมายว่าไปแย่งชิงแต่ให้รู้ว่าการที่คุณมีอำนาจคุณต้องเป็นคนดีด้วยคุณมีเงินคุณต้องรู้จักแบ่งปันแต่ขอหลักคุณเป็นคนตรงคือได้มาก็เพราะว่าการงานที่เราทำอำนาจที่เราได้มาเพราะ การที่เราเป็นคนดีเป็นคนมีหลักการเป็นคนที่มีสัจธรรมรู้จักความกตัญญูเนี่ยค่ะอำนาจที่ได้มาอย่างถูกต้องนะคะไม่ใช่อำนาจไปขู่เข็นใครเข้ามาแล้วใช้เงินเป็นกระสอบกระสอบอย่างเงี้ยไปซื้ออย่างนี้ไม่ใช่นะคนละเรื่องนะคะอันนี้คุณได้เห็บได้หมัดนะไม่ใช่ได้ใจของคนนะคะแล้วสุดท้ายพอคุณไม่เหลืออะไรแล้วมันก็จะกระโดดหนีกันไปหมดนะคะลองดูนะคะคิดดีทำดีพูดดีและแบ่งปันไว้พื้นฐานแรกๆอ่ะที่เราควรจะมีติดตัวเราไว้นะคะฉันไม่มีกินฉันขอเขาเอาแล้วฉันจะไปยังไงก็แค่คุณเป็นคนดีไม่ละลานคนอื่นแล้วก็ไม่ทำร้ายคนอื่นไม่หูเบาไม่เชื่อง่ายไม่อะไรก็แบบโอ้จะไปรวมตัวกันตะพึดตะพืออย่างเงี้ยไม่เอาอย่างนี้เราไม่ทำเพราะว่ามันไม่ถูกหลักนะฮะทำความวุ่นวายถือว่าเรียกว่าทำความเสียหายให้กับแผ่นดินเกิดหรือบ้านที่เราอยู่หรือกระทบต่อบุคคลอื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกทำความวุ่นวายกรรมคือการกระทำที่คุณทำแล้ววันนี้คุณทำกรรมใดล่ะคะคุณก็จะรับกรรมนั้นในชาวราศีธนูเนี่ยเขาได้รับกรรมของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะเยอะนะคะคนนี้ธนูท่านเนี้ยเป็นคนที่เป็นคนคิดดีทำดีวันนี้เขาถึงได้ผลดีไงคะความจริงมันมีจริงๆนะคะและความดีมันมีผลจริงๆนะคะคำใดในคลิปที่ไม่สุภาพหรือว่าอาจจะใช้คำขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทางพระเนี่ยไม่ถูกต้องเนี่ยออร่าก็ต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ